สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 64 ของหุ้น JAS นะครับหรือว่าบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูงบผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 64 ของหุ้น JAS นะครับหรือว่าบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชน ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับงบผลประกอบการของหุ้น JAS ก็ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ อย่างในช่วงไตรมาส 1 ปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยตัวบริษัทก็ขาดทุนอยู่ที่ 265.40 ล้านบาทนะครับคิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นก็คือ 3 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับในไตรมาสล่าสุดนี้นะครับ ไตรมาส 2 ปี 64 หุ้น JAS นะครับก็ขาดทุนเหมือนเดิมนะครับ โดยขาดทุนสุทธิอยู่ที่ 910.37 ล้านบาทนะครับ คิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นก็คือ 11 สตางค์ต่อหุ้น โดยภาพรวมแล้วนะครับ งบผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 64 ของหุ้น JAS ก็ขาดทุนเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมา รวมไปถึงเมื่อเทียบกับในช่วงไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ ขาดทุนของไตรมาส 2 ปี 64 ก็เพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าในช่วงไตรมาส 2 ปี 63 เนี่ย ตัวบริษัทก็ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ 413.99 ล้านบาทนะครับคิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นก็คือ 5 สตางค์ต่อหุ้น ดังนั้นงบผลประกอบการครึ่งปีแรกปี 64 ของหุ้น JAS นะครับ ตัวบริษัทก็ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ 1,175.77 ล้านบาท คิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นก็คือ 14 สตางค์ต่อหุ้น ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของรายละเอียดของงบผลประกอบการของหุ้น JAS ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยเรามาดูที่โครงสร้างรายได้ของหุ้น JAS นะครับเราก็จะพบว่ารายได้ของหุ้น JAS เนี่ยจะมาจาก 3 ส่วนใหญ่ๆนะครับ ถ้าเรายึดจากในส่วนของงบผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 64 นะครับ เราก็จะพบว่ารายได้ส่วนงานบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงและอินเทอร์เน็ตทีวีนะครับ จะมีสัดส่วนอยู่ที่ 91.64% รองลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรายได้จากการจัดหาออกแบบและวางระบบสื่อสารและโทรคมนาคมนะครับ อันนี้จะมีสัดส่วนรายได้อยู่ที่ 5.32% แล้วก็รายได้อื่นๆนะครับ จะมีสัดส่วนอยู่ที่ 3.04% จากสัดส่วนรายได้ตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูตามภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่ารายได้ของตัวบริษัทเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบกันกับของไตรมาส 1 ปี 64 แล้วก็ไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ คือถ้าเราดูเนี่ยจะมีแตกต่างหน่อยก็คือในส่วนของรายได้อื่นๆ ที่ในช่วงไตรมาส 2 ปี 64 นะครับ รายได้ตรงนี้หายไปค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ด้วยภาพรวมคือมันก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรที่สำคัญนะครับ คือมันไม่ได้ลดลงเยอะนะ เพราะว่าเมื่อเรามาดูในส่วนของรายได้รวมที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะพบว่าในช่วงไตรมาส 2 ปี 64 เนี่ยเขามีรายได้รวมอยู่ที่ 4,848 ล้านบาทนะครับไตรมาส 1 ปี 64 เนี่ยมีรายได้รวมอยู่ที่ 4,813 ล้านบาท ของไตรมาส 2 ปี 63 อาจจะเยอะกว่าหน่อยนึงนะครับอยู่ที่ 5,000 ล้านกว่าบาท ในขณะที่ค่าใช้จ่ายของตัวบริษัทนะครับถ้าเราดูตามภาพเราก็จะเห็นว่าต้นทุนขายและบริการเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงไตรมาส 2 ปี 64 ในขณะที่ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร อันนี้ลดลงนะครับโดยที่สาเหตุนะครับมันก็เกิดมาจากในส่วนของต้นทุนขายและบริการเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาจากในส่วนของค่าเช่าเส้นใยแก้วนำแสงที่มันเพิ่มขึ้นนะครับในขณะที่ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเนี่ยที่มันลดลงนะครับมันก็เกิดจากการที่เขาลดในส่วนของผลประโยชน์พนักงานนะครับแล้วก็ในส่วนของสำนักงานนะครับที่ณตอนนี้เนี่ยพนักงานส่วนใหญ่นะครับก็จะทำงานแบบ work from home ก็คืออยู่ที่บ้านอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายตรงนี้มันลดลงนั่นเองในขณะที่ในช่วงไตรมาส 2 ปี 64 นะครับตัวบริษัทเนี่ยก็ต้องมีการสำรองผลการขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นและผลกระทบด้านอัตราแลกเปลี่ยนอีก141ล้านบาทนะครับในช่วงไตรมาส 2 ปี 64 ซึ่งก็ลดลงมาจากของไตรมาส 1 ปี 64 นะในไตรมาส 1 ปี 64 เนี่ยสำรองอยู่ที่160ล้านบาทนะครับส่วนในไตรมาส 2 ปี 63 เนี่ยสำรองอยู่ที่60ล้านบาท โดยภาพรวมนะครับด้วยความที่รายได้ของตัวบริษัทมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับในขณะที่ค่าใช้จ่ายของตัวบริษัทเนี่ยก็เหมือนจะเท่าเดิมหรืออาจจะเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยมีผลทำให้ตัวบริษัทเนี่ยก็ยังคงขาดทุนสุทธิอยู่นะครับซึ่งในไตรมาส 2 ปี 64 เนี่ยก็คือขาดทุนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ปี 64 แล้วก็เมื่อเทียบกับในช่วงไตรมาส 2 ปี 63 ปัจจุบันนะครับหุ้น JAS เนี่ยมีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 95,480.69 ล้านบาทนะครับ คิดเป็นหนี้สินรวมเนี่ยอยู่ที่ 91,676.49 ล้านบาท โดยที่หนี้สินส่วนใหญ่นะครับก็ยังคงเป็นหนี้สินไม่หมุนเวียนนะ ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ 3,804.19 ล้านบาทนะครับตัวบริษัทไม่มีกำไรสะสมนะครับมีแต่ขาดทุนสะสมนะซึ่งมีขาดทุนสะสมอยู่ที่ 12,435.13 ล้านบาทนะครับโดยที่ค่า DE ในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 24 เท่านะครับถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับหนี้เอาไว้แบบเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับหุ้น JAS เนี่ยต้องมาดูในส่วนของเงินสดของเขาด้วยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เขาปันผลมักจะเอาในส่วนตรงนี้มาจ่ายนะครับบางทีก็เอากำไรที่เขาแบบขายสินทรัพย์อะไรบางอย่างนะแล้วก็ได้เป็นเงินสดมาแล้วก็มา จ่ายเป็นปันผลให้กับผู้ถือหุ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากงบผลประกอบการล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นว่าเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดของหุ้น JAS นะครับในช่วงไตรมาส 2 ปี 64 ก็อยู่ที่ 649.73 ล้านบาทนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของค่า PE ของตัวบริษัทนะครับ ณ ตอนนี้คือค่า PE เนี่ยไม่สามารถที่จะวัดค่าได้นะครับ เพราะตัวบริษัทก็ขาดทุนนะ ในส่วนของค่า PBV นะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 6.64 เท่านะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ในส่วนของค่า PBV สำหรับอัตราการจ่ายปันผลนะครับสำหรับหุ้น JAS เนี่ยคือเขาเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลออกมาเยอะอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยเขาจ่ายปันผลระดับประมาณ 7 ถึง 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ตลอดอยู่แล้วอะไรแบบนี้ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยจ่ายปันผลสูงถึง 54% นะครับ โดยในปัจจุบันเนี่ยเขามีการจ่ายปันผลออกมาแล้วนะครับ อยู่ที่ 8.81% ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเขาจะมีการจ่ายปันผลออกมาอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก็มีในเรื่องของข่าวเรื่องคดีความอะไรพวกนี้นะครับ ที่เขากำลังยื่นฟ้องร้องอยู่อะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาได้เงินสดตรงนั้นมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะเอามาจ่ายเป็นปันผลให้กับผู้ถือหุ้นหรือเปล่า โดยที่ในปัจจุบันนะครับ หุ้น JAS ก็มีราคาอยู่ที่ 2 บาท 80 สตางค์ต่อหุ้น ต่อมานะครับในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น JAS นะครับ ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นแนวโน้มของการเป็นขาลงอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้การเคลื่อนไหวของราคาของหุ้น JAS ก็เริ่มแคบเข้าแล้วนะครับ โดยเขาจะเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ2บาท80สตางค์ถึง 3 บาทโดยประมาณนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นว่าเส้น MA 200 วันก็เข้ามาใกล้มากยิ่งขึ้นแล้ว ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปนะครับ ราคาของหุ้น JAS จะมีทิศทางเป็นแบบไหน เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่า หุ้น JAS เนี่ยกำลังรอที่จะเลือกทางนะครับ ว่าจะขึ้นไปต่อหรือจะกลับตัวลงมาอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้ามองกันในเรื่องของการเก็งกำไรนะครับ ราคาในแนวโน้มประมาณนี้มันก็ค่อนข้างเสี่ยงอยู่พอสมควร เพราะตอนนี้ราคายังเลือกไม่ได้เลยนะครับ ว่าจะขึ้นไปต่อหรือจะกลับตัวลงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับหุ้น JAS เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของสถานการณ์ณตอนนี้นะครับ ในเรื่องของการล็อกดาวน์นะครับ การ work from home ซึ่งการ work from home เนี่ยหุ้น JAS ก็ค่อนข้างที่จะได้รับประโยชน์ตรงนี้พอสมควร ด้วยความที่ธุรกิจหลักของเขานะครับ ก็ทำเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับในส่วนของการ work from home นะครับ โดยถ้าเราดูในส่วนของรายงานนะครับ ยอดผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับของ 3BB นะ ในช่วงไตรมาส 2 ปี 64 นะครับ มีจำนวนผู้ใช้บริการรวม 3.57 ล้านรายนะครับ ซึ่งอันนี้ก็หักจากในส่วนของพวกบริษัทอะไรพวกนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ารายได้เฉลี่ยต่อรายนะครับ อยู่ที่ 598 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของเขา ซึ่งมันก็ทำให้ผมมองว่านะครับ ถ้าเกิดว่ายังมีล็อกดาวน์อยู่นะครับ แน่นอนว่าการ work from home เนี่ย ก็น่าจะยังมีต่อไปเรื่อยๆนะครับ และแน่นอนครับ มันก็จะทำให้ลูกค้าของอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงค่ายอื่นๆนะครับ ซึ่งก็รวมไปถึงค่าย 3BB เนี่ย น่าจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ มันก็น่าจะมาทำให้รายได้ของหุ้น JAS นั้นเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าอาจจะมีการเก็งกำไรในเรื่องนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้คือเราก็ต้องมาพิจารณากันอีกทีนะ เพราะอย่าลืมนะครับว่าหุ้น JAS เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงในหลายๆเรื่องนะครับที่ผมว่ามาเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงบแสดงฐานะทางการเงินที่หนี้สินของตัวบริษัทก็ค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไปลองพิจารณาดูแล้วกันนะสำหรับใครที่สนใจในหุ้น JAS นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ